สวัสดีครับผมจะมาเล่นเกม Heroes of Newerth นะครับหรือเรียกบ้านๆคือ HON นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดู <laughs> หรือว่าเข้ามาเองก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่าชอบก็ถูกใจกดจงกดแชร์นะถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์เอ้ยมึงกากจังโอ้โหเล่นอย่างนี้จะเล่นเลยโอเคครับตามสบายฮะขอรับชมอย่างสนุกครับ ทีนี้สเกลเนี่ยแอคเคิร์ด โอ้โหได้แล้ว เอาเด้เอาเด้ มึงมายิงอัดหน้ายิงอัดหน้ากูก็หนีกูไม่กลัวกูไม่กลัวกูหนีอย่าใช้อย่างนี้เฮ้ยไม่ช่วยเหรอ อ้าว โอ้เพื่อนใจร้ายใจดำกันจังเลยมาแล้วมาแล้วโอ้โหมังกี้คิงครับมังกี้ลิงครับโอ้โหโดดไม่ถึงอ่ะ อย่างนี้เหรอวะโดดไม่ถึงด้วยเอ้ยอย่าซูม ซูมเพื่อนกูต้องตบไปทีนึงเอาโดนตบไปตบเพื่อนมันทีแม่งกูถึงก็ ถึงแก่กรรมครับ เฮ้ยอันตีสวยอันตีสวยโอ้ชอบใช้ได้ใช้ได้ สู้ๆเพื่อนขอให้หนีรอดอ้าว หนีไม่รอดหรอก มา หนึ่งฆ่าหนึ่งตายหกแล้วเรา กากจุงเอ้ยไม่ให้ไม่ให้อ้าว มึง เดี๋ยวเอาเรื่องเดี๋ยวเอาเรื่องเอาเรื่องแน่มึง เอาใช่ไหม เอาใช่ไหมจะเอาก็ว่ากันมาเฮ้ยรถม้ามาแล้ว จากลำปางเราเฮ้ยมันขี่ตะเลิดน่ะโอ้โหม้ามึงขี่ตะเลิดไปไหนแล้ว เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม เอาใช่ไหมกูชาโดแล้ว ชาโดก็ตายได้ เอาก็ได้นะเอาก็ได้นะ เอาก็ได้นะอ่ะฮะ อีกนิดเดียว เพื่อนจะเอาเพื่อนจะเอาไหมเพื่อนจะเอาเพื่อนจะเอาเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเถอะเอาแล้วบวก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 แล้วครับไม่ได้ คนนี้ โอ้ย โดนมังกรงับมังกรงับเหรอมังกรงับเหรอฮะ โอ้โหนึกว่าจะตายของเรา มึงอะไรมึงใครอะมึงใครไอ้ลิงไอ้ลิง ไอ้ลิงอยู่ไหนไอ้ลิงอยู่นี่ฮะ ลิงอยู่ไหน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 โอ้ยเดี๋ยวครับพี่ครับเดี๋ยวครับผม มึงก็ทีเหรอ โอ้รถม้ามึงใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาแน่รู้มึงจะฆ่ากู มันเป็นสเต็ปใช่ไหม อันแน่อันแน่ นี่ นี่แน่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  อย่าโดโหดขี่เขาตูดใช่ไหมขี่เขาตูดใช่ไหมฮะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โดดไปเลยโดดไปเลยอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง นั่นแหละโอ้โหขี้ ทีหนึ่งขี้ทีหนึ่งเย็ดได้
จัดไป3 แล้วเหรอ
จัดไป 3แล้วยาของกูโอ้บายได้ double damage ได้ double เหรอถามไอ้กลัวหรือเปล่า ได้ double แล้วกลัวไหมกลัวไหมถ้ากลัวก็คงไม่บวกหรอก กลัวแล้วเริ่มกลัวแล้วตอนนี้ใกล้กลัวแล้วมึงจะเอาใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหมเอ้ยกูไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้เลือดยิ่งน้อยอยู่เอาก็บ้าแล้วเพื่อนขอโทษโอ้ยแค่มาเก็บ rune แค่นี้ก็เอาเลยไหม แค่มาเก็บ rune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  เดือดจริงๆครับ ดูเดือดมากครับแค่มาเก็บ rune เนี่ย บวกแล้ว บวกแล้วครับบวกแล้วครับต้องแปลงร่างเป็นตัวตีไกลก่อนครับเพราะเราได้คาคอนมาแล้ว คาคอนเฟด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  ฆ่าไม่ได้ช่วงนี้รู้สึกกระหายเลือดอย่างไม่รู้อยากจะมีการปะทะอยากมีการบวกเร็วๆนี้ นั่นแหละ นั่นแหละ ต้องการอย่างนี้เข้ามาเข้ามาเฮ้ย ไอ้พวกลำเอียง อะไรก็เอากูก่อนอะไรก็เอากูก่อน เฮ้ย ต้องฆ่าแล้วก่อนตลอดอะของมันอะแม่ เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มแล้ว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  เริ่มแล้ว โอ้ย ตีหวดหวดแอคเคิร์ดโหดว่ะ จะบวกทีนี้อีกาแม่งบินรอบหัว นำคาญว่ะ โอ้เชดโอ้เชดมาแล้วโอ้ยโอ้ย เอาอยู่ฮะแม่งไม่ได้ทำอะไรเลยคำมั่นสัญญาเราคือการบวกไม่บวกอยู่ไม่ได้บวกอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ มึงเอ้ยอีกนิดเดียวมึงไอ้ตายเถอะไอ้ตายเถอะรถมามึงวิ่งตะเลิด มาวิ่งตะเลิดมาวิ่งตะเลิดมาวิ่งตะเลิด ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว จุดนี้นะจุดนี้จุดนี้ไอ้โคตร อีกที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 โอ้โหเลือดเต็มครับอันตีเลือดเต็มครับได้เวลาเต็มมันต้องมีเวลายุบครับยุบแล้วยุบวาบเลย ยุบทียุบวาบเลยให้เลือดมึง เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอาไงแน่เอาโถคอนเลย กูไม่ไหววะยอมยอมยอมเลยยอมเลยเพื่อน ไม่ไหวจริงเฮ้ยไม่อ่ะกลับบ้านโอ้โหขอบใจครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ได้ซ้ำปอมแล้วฮะตอนนี้มังกรตายฮะแต่ว่าแลกกับมังกี้คิงไป1-1ฮะ เอาแอคเคิร์ดไล่ตีแอคเคิร์ดไล่ตีตีฟรีครับตอนนี้พระเอกกำลังมาพระเอกมาจนได้ พระเอกเอาพระเอกโดนงับเลย เอาเหรอเอาเหรอสัตว์เอาเหรอเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาก็เอา เอาใช่ไหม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  ไอ้สัตว์ ทีเดียวโอ้โหตายฮะ ดีใจได้ไม่นานครับตายเลยโถ่เอ้ย เวลาบวกแล้วมังกี้คิงหมายเอาใช่ไหมหมายจะเอาใช่ไหม มาเลยมาเลยไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัว ตายเถอะรถม้าจากลำปางครับผมจากลำปางวิ่งมาเสียบ เอาดิแอคเคิร์ด ulti แอคเคิร์ด ulti ครับ ulti โอ้โหไม่ ulti ด้วย ulti เหรอ มันไม่ ulti เหรอโอ้โหเดินตีเดินตีเดินตีตีนั่นแหละอ้ายตายแล้วไปตาย กูใส่กับ ยอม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 ตายใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมไอ้พวกเวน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  ไอ้พวกเวน นี่กูมีคาคอนกูมีคาคอน นี่โหดว่ะโหดว่ะ ซอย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 อย่างเดียวซอยอย่างเดียวครับอ๋ออ๋อ มึงเอาใช่ไหม โอ้โอ้ย หมดแรงไม่เจอพวกมังกี้ไอ้พวกห่า เอาดิเอาดิ มาขอให้มาเหอะมังกี้อ้าว ทำไมมังกี้ทำอย่างนี้เลยครับโอ้ยจะเอาบ้านเงี้ยผมไม่มีทางหรอกชาติเนี้ย ฝันไปเถอะโทเพจดูมตกครับ ดูมตกแล้ว ดูมตกดูมตกดูมตกแล้ว เสร็จกู
เด็กๆไปน้อง
ดูมตกเสร็จกูดูมตกเสร็จกูแน่นอน ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ชมที่รับชมจนจบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe แล้วนะครับถ้าเกิดชอบก็กดแชร์กดถูกใจแล้วเกิดเฮ้ยไม่เล่นกากจังอะไรก็คอมเมนต์ด่าได้นะครับไม่ว่ากันนะเลยครับเจอกัน part หน้าครับ